สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวิทยาศาสตร์จานเดียวนะครับ รายการที่จะเสิร์ฟความรู้คู่กับจานอาหารที่ทุกคนอาจจะไม่เคยรู้จักที่ไหนมาก่อน และเมนูที่เราจะนำมาเสิร์ฟในวันนี้นะครับ มีชื่อว่า Can Nephelium Lappaceum ครับผม เข้าสู่ช่วงคำศัพท์กันนะครับ ศัพท์คำแรกในวันนี้ครับผมคำว่า can can เนี่ยมาจาก คำว่า can ที่เป็น noun ซึ่งแปลว่ากระป๋องนั่นแหละครับ แล้วพอเปลี่ยนมาเป็นคำว่า can ซึ่งเป็น adjective จะแปลได้ว่าบรรจุกระป๋อง หรือว่าอัดลงในกระป๋องนั่นเองครับ ต่อมาครับผมคำว่า Nephelium Lappaceum เนี่ยนะฮะเป็นผลไม้เมืองร้อนครับผม มีต้นกำเนิดแถบมาเลเซีย อินโดนีเซียแถบนี้ครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ถูกนำไปเพาะพันธุ์ปลูกในประเทศแถบเพื่อนบ้านต่างๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับผม ทั้งในประเทศเมียนมา สิงคโปร์ศรีลังกา ฟิลิปปินส์ รวมถึงในประเทศไทยอีกด้วยครับ และเมนูของเราในวันนี้จริงๆแล้วก็คือ Can Rambutan หรือว่าเงาะกระป๋องนั่นเองครับคำว่า Nephelium Lappaceum เนี่ยนะฮะก็คือชื่อทางวิทยาศาสตร์ของเงาะนั่นเอง ซึ่งคำว่า Rambutan เนี่ยนะฮะ ที่เป็นภาษาอังกฤษของเงาะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีรากศัพท์มาจากภาษามาเลนะครับ ซึ่งมาจากคำว่า rambut rambut เนี่ยแปลว่า hair ครับผมหรือว่าขน ซึ่งก็จะบ่งบอกถึงลักษณะเฉพาะของผลไม้ชนิดนี้ว่าเป็นผลไม้ที่มีขนนั่นเองครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีอีกภาษาหนึ่งครับที่ใช้เรียกเจ้าเงาะนี่แล้วแบบเป็นชื่อโปรดของผมเลย คือภาษาเวียดนามครับผมในเวียดนามเนี่ยเขาจะเรียกเจ้าลัมบูตันของเราว่าชมชม หรือแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า messy hair แปลเป็นไทยได้ว่าผลไม้ขนดกนั่นเองครับ <laughs> โอเค เงาะเนี่ยนะฮะเป็นผลไม้ที่เจริญเติบโตได้ดีในบริเวณที่มีความชื้นค่อนข้างสูงครับ และนอกจากนั้นนะฮะเงาะยังเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อในด้านของความที่มีเนื้อนุ่ม รสชาติหวาน หอม อร่อย เป็นที่ชื่นชอบสำหรับการนำมากินของใครหลายๆคนมากๆครับ และเนื่องจากเงาะเนี่ยเป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ ดังนั้นเนี่ยพวกเราจะไม่สามารถหาซื้อเงาะได้ตลอดทั้งปีว่าอยากกินเดือนนี้ก็ซื้ออยากกินเดือนนี้ก็หาซื้อได้ไม่ใช่นะครับ จะต้องหาซื้อได้ตามช่วงฤดูกาลเท่านั้น แต่ในปัจจุบันครับผมในด้านอุตสาหกรรมของเราเนี่ยก็ได้มีการนำเงาะมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า แล้วก็เพื่อที่จะสามารถกักเก็บเขาไว้ได้ยาวนานมากขึ้น การทำอาหารกระป๋องก็เป็นหนึ่งในนั้นครับผม การทำอาหารกระป๋องเนี่ยเป็น หนึ่งวิธีในการถนอมอาหารด้วยนะฮะ โดยวิธีการบรรจุกระป๋องซึ่งเป็นการบรรจุอาหารในบรรจุภัณฑ์ที่ปิดผนึกสนิทครับผม ก่อนนำไปฆ่าเชื้อทางการค้านะฮะ โดยเราเนี่ยจะสามารถเก็บเจ้าอาหารกระป๋องของเราไว้ได้เนี่ย 1-3 ปีเลยทีเดียวครับผม นี่เป็นสาเหตุที่เวลาเราดูหนังแนวโลกแตกแนว post apocalypse อะไรพวกนี้ เราจะเห็นตัวละครเนี่ยหาอาหารกระป๋องมาประทังชีวิตกันอยู่บ่อยๆ นั่นก็เพราะว่าอาหารประเภทนี้เป็นอาหารที่ไม่เน่าเสียแล้วก็สามารถเก็บไว้ได้ระยะเวลานานนั่นเองครับ แต่ก็ยังมีอีกมุมนึงนะครับที่ภาพยนตร์ไม่เคยบอกเรามาก่อน นั่นก็คืออาหารกระป๋องเนี่ยอาจจะมีโลหะหนักเช่นตะกั่วดีบุกปนเปื้อนมาได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปัจจุบันนี้ ปัญหาเหล่านี้แทบจะไม่มีให้เห็นกันอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ขอลงดีเทลแล้วกันครับ แต่ว่ายังมีอีกปัญหาหนึ่งครับผมที่พบเจอกันอยู่บ่อยๆ เป็นอะไรที่ทั่วไปกว่าเรื่องแบบตะกั่วดีบุกซะอีก ก็คือสารอาหารนั่นเองครับ ไม่ใช่ว่าเงาะเป็นผลไม้หรือผลไม้ชนิดอื่นๆเนี่ยไม่ใช่ว่าการกินผลไม้แล้วจะดีให้ผลดีให้แต่ประโยชน์เสมอไปนะครับ ต้องดูว่าเป็นผลไม้อะไรแล้วก็มีอะไรเป็นองค์ประกอบอยู่ในนั้นบ้าง ซึ่งเงาะเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งผลไม้ที่มีน้ำตาลสูง ซึ่งก็เป็นจุดขายของเขานั่นแหละครับที่เราบอกว่ามันอร่อยแล้วก็ถูกนิยม เพราะว่าด้วยรสชาติหวานนั่นเองครับ แต่อย่างที่บอกครับถ้าจะให้ถูกต้องหลักการกินจริงๆเนี่ยเราก็ควรจะกินให้มันคละคละกัน ให้มันคละสารอาหารกัน เพื่อให้ได้สารอาหารที่ครบถ้วนครับผม ถ้าเกิดเรากินแต่เงาะที่มีรสหวานอย่างเดียวเนี่ยอาจจะทำให้เราเกิดภาวะ malnutrition ได้ครับ ซึ่ง malnutrition เนี่ยนะฮะก็หมายถึงว่าภาวะที่ร่างกายบริโภคอาหาร และได้รับสารอาหารไม่เหมาะสมทั้งในด้านปริมาณและความครบถ้วนของอาหาร ซึ่งอาจจะได้รับมากหรือน้อยกว่าที่ต้องการก็ได้ครับ จึงทำให้ร่างกายเนี่ยนะฮะเกิดภาวะผิดปกติขึ้น แบ่งออกเป็นภาวะโภชนาการต่ำและภาวะโภชนาการสูง ดังนั้นการเลือกรับประทานอาหารชนิดต่างๆนะฮะนอกจากจะดูที่รสชาติแล้วเนี่ยจริงๆเราก็ควรที่จะพิจารณาในด้านของสารอาหารด้วยครับผมเพื่อทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับสารอาหารที่ถูกต้องครบถ้วนแล้วก็เพียงพอไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปครับถึงจะดีที่สุด และสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเมนูหน้าเมนูของเราพร้อมเสิร์ฟทุกวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรงสำหรับวันนี้ผมหลุยส์ ณรุต เลากุลสารต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ